มนี่พี่น้องมามาเบิ้งกันพี่น้องนี่มาคุดหัวมันเพิ่มนะพี่น้องเนาะนบ้านไดในนี้เนาะเคยกินเนาะ ่ได้ง่ายเด้อพี่นนองเร้อเห็นบอกมีเต่น้ำนี่นี่กริได้งมันเนาะไ่ได้ง่ายคือเจ้าคิดพี่นนอะคิดแต่ว่ามันขุดเบิ่งเนาะว่ามันสิมี่รื่อบ่อีเนาะมีเตหัวพี่นนองลองคุดเบืงองอย้านี้ เจอแล้วพี่น้อนงเอาเปิ้มกระไรกระไเจอแล้วเจอแล้วหัวมันแล้วพี่น้อง Ua, xong song hụa, song hụa, phi nọ, thế, này phi nọ, tôi nói phi nọ, lộ, treng xa? ้ออนนพี่เยเรียบร้อยพี่นอ้นองดีเรียบร้อยนี่ปอกเปลือกนึ่ขาวจุ๋ยน,นี่นะนี่นะ เฮต้มวานพี่น้องเอ้ยกันได้เฮต้มวานกันสีหนึง่งคือเ้างนึงเขาเนี <_ Soviet> ่ย <_ lakes> พี่น้องบ้านใดได้กินนี่คอมเมนต์ Comment มาเบิ้างพี่น้องบ้านใดได้กินน่เนาะ คอ,เเอนเซ็ปต์เสแบบมนี่มันหายากเลยพี่น้องเด้อก้อนสิได้นี่มันพานอุปสรรคหลายหยียบน้ำกันผู้ใดหยานนา้ำไรกกินมาเลยดีวะ เลยอิโมเอฟซีอ้นี้อ่ะเอ๊ยอี่น่นี่เอ้ยอีเพิ่มพี่น้องมันมันเลยนี่เอาหนำนี่ พ um ah ี <S <S ่น้องเข้มข้นพี่น้องเลยมาซีมเบงพี่น้องมาเนี่ยเรียบร้อยแล้วพี่น้องตูนบอกกินบอตูนเสื้อตูน เข้มข้นขนาดพี่นนอกมาสูงใกล้ๆนี่มาเกาะมามากะโดแโอ้เบิ้งซีมเนจังบาทอืมสุดยอดพี่หนอกเลีนยงโคเลี้ยงไก่

บอยยากกินมาเด้๋ยวพี่น้องเนอะมากินน้ำวานน้ำกันต้มหวานต้มหวานต้มหวานอีเพิ่มพี่น้องอีเพิ่มอื๊